คุณพี่อยากจะบอกว่าขนมอันนี้อร่อยมาก ถ้าที่ไทยมีโคอาล่าที่อเมริกาก็มีแพนด้าค่ะคุณพี่ น้องเป็นขนมสอดไส้ช็อกโกแลตเหมือนโคอาล่ามาชอะเออ นั่นแหละนะคะ ลุกมากินขนมช็อกโกแลตตอนตีสี่เลิศบลาไม่ใช่ ตื่นมาทำเพื่อผู้ชายสิคุณพี่ วันนี้ก็ตื่นมาเปิดเตาอบอีกแล้วค่ะคุณพี่ พี่ฮันอยากกินบิสกิต วันนี้ก็ได้sausage biscuit กับเออสตรอเบอรี่ไม่ใช่สตรอเบอรี่สิ ก็เจลลี่เออเจลลี่เหมือนเดิมนั่นแหละตอนเที่ยงก็ว่าจะทำไก่ป๊อปให้พี่ฮันกินมันก็กลายเป็นไก่กรอบมันไม่ป๊อปให้เออหรือว่ามันทำยังไงเนี่ย แต่ว่า คิว ซี มาชิมแล้วนะคะ บอกว่าผ่านอยู่อ้ายแล้วอาบน้ำเสร็จก็เลยถามว่าชิมบ่ชิมชิมว่างั้นแซ่บหลายช่วงที่ทอดใหม่ๆ มันออกจากเตาร้อนๆเนาะคุณพี่มันก็จะอร่อยใช่ไหมแต่ไม่รู้ตอนเที่ยงพี่ฮันกินนะมันจะแซ่บไหมเราไม่ได้ปรุงอะไรเพิ่มด้วยนะ ใส่แป้งทอดกรอบแล้วก็จุ่มน้ำแล้วก็เสร็จเลยแล้วก็ลงทอดนะคะ คุณพี่ แต่ทอดเสร็จก็เหยาะเกลือให้พี่ฮันนิดนึงอ้ายเรากินเค็มนะอาพากไปถึงปีหน้าแล้วนะคะ แต่คลิปยังตัดไม่ถึงไหนเลยนะคะ พากเสียงตรงคลิปไม่มีอยู่จริงนะคะ คุณพี่เออเอ้ยลืมบอกไปผักที่ดินปลูกไว้นะออกลูกโรเดมะเขือเทศออกลูกนึงนี่แหละเดี๋ยวไปถ่ายน้องมาให้ดูก่อนจะเก็บมาทำส้มตำนะนินก็เลยโทรไปบอกย่าย่าบอกว่าอย่าฟ้าเอาไปกิน เอามันไปเพาะไว้อีกก้อนไว้ปลูกอีกว่าซะนินเลยว่าเอาไปกินดีกว่าย่าเอาไปปลูกย่ามันบ่เกิด